สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องแต่องค์นี้ไม่ได้ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ กรุวัดดักคะนนค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ สำหรับองค์นี้นี่ลูกค้าโอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มพร้อมจะส่งแต่ว่า กำลังจะแพ็คของก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูกันก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สั่งไว้ได้นะคะ ก็ยังหาให้ได้นะคะ ยังหาให้ได้อยู่นะคะ ก็ ถามทักมาในไลน์ก็ได้ค่ะว่าจะเอาพิมพ์ไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่มีก็จะมีพิมพ์ใหญ่ที่ว่าเหลือพร้อมส่งก็มีอีก2องค์ที่เป็นสีออกขาวขุ่นออกเหลืองนะคะ แต่ว่าที่เป็นสีเนื้อสีดำก็มีนะคะ แล้วก็มีเป็นจัมโบ้ก็มีนะคะ ลูกค้าที่สนใจเช่าบูชาพระอื่นๆก็ ID ไลน์และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ